จ้าแฟนครับทุกคน มือนี้ยายจาไมก้าพาม่วนพาลงทงลงทา หากินหายากันเด้อจ้าเด้อ เออ แฟนครับทุกผู้ทุกคน เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อไปลุย
สวัสดีค่ะ
ไปลงทงลงทาหากบไปมือนี้ยาย กับน้องนั่นกับลูกสาว สิมานบอกกับตาทองไปลุยต่อ ไม่ยังละเท้า หายหายป้าอยู่ใส หายตัวแหลกแหกหมานเลยจ้าเด้อ
นี่นี่
อ๋อหายลูก จับให้มันอยู่จังไหนให้เบิ้ง อือ อุ้ยมันอยู่นี่อุ้ยพี่น้องปอดพี่น้อง อุ้ยปลาสอนตัวบักใหญ่เลยมันหลีคือกบเนาะ มามามาแล้วพี่น้องมาแล้วจ้า ลูกจับเออ บึ๊บ <laughs> นาน ไป ไปใช้คู่ หาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะไป
เอาใส่คู่
เออเชื่อคู่ก่อนเออ
งมเอางมเอาป้าน
งมเอานี่นี่นี่ตาท้องว่านี่มันขอนพี่น้อง งมลูกงม หมานหมานน้ำมันแห้งแล้วมันบืนไป
ต้นหนอน
เออเห็นบ่พี่น้องเอ้า
มันก็ดิ้นรนคือคนนี่แหละเนาะ
เออเดี๋ยวลงหากินหาอยากพี่น้องเอ้ยไปเอาลูก จับนานเห็นบ่พี่น้องเออเอาใช้ลูกเออ งม
เกี่ยวกับหมูไปเอาวะ
เอาทุกอย่างก็อุ้ยกับปูเฒ่า <laughs> เอาลูกเออ เออ <laughs> เออคุณ จับ คอน ก็ว่าสิหาไปเรื่อยๆนี่แหละ หาเปลี่ยนโซนไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเมื่อเจ้า
อ๋อ เมื่อยังลูกไปไปลุยต่อ
นี่ เขียดเขียดที่มือ ไม่ยังก็
ให้เบิ่งเกียรติมือนี่เกียรติหน้าเกียรติมือ อ้าวเอาอย่างหัด โอ้ยกระสั่งกระสั่งไม่ให้มันหมานเด้อ เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ ไป หาไปน้ำเลยน้องพี่น้องปุ่นน้องนั่นว่าป้าป้า <laughs> โอ้ยไปบ่ทัน ไปบ่ทันไปบ่ทัน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ หาไปเรื่อยๆพี่น้องมันบก
อุ้ย พระพระ เขียดแม่อย่าพึ่ง
ไม่ยังน้องนั่นทะลัด <laughs> คำเมนมันออกมาสิบ่เหลือดอกพี่น้องคำนี้ <laughs> สู้ๆเลยน้องนั่นแต่ละนะ ไอ้เอา นาน พ่อเขียดดิหมูแม่ใหญ่ๆ
ขอกบหน่อย
กบหน่อย
โอ้ยเขียดอีโมอีดี
มันมันซ้ำกบใหญ่
โอ้ยสำกบอีดีอ่ะ
อืมกบมันเดี๋ยวนี้มันกบกบปี กบปีต่อปี
โอ้
อืมก็มันสิโตอันนี้
ตัวแน่ก็ใหญ่ตัวแน่ก็น้อยเนาะ
อืมน้อยตัวใหญ่ก็ใหญ่ตัวใหญ่ก็น้อย
อยากพอกบ
เท่า
เขาเด้
เขียดคือกบลูก <laughs> โอ้มีโอ้ มาแล้วน้องนั่นคุบได้อีหลีลัดอีหลี อืม มันมีเป็นงานงานเลยกบ เขียดให้เบิ่งลูกให้เบิ่ง เบิ่งไก่ๆเบิ่ง ป๊อดซ้ำกบหน่อยเลยไปเอาไปใส่ไปลูกหมานหมาน ทันบ่โอ้อยู่ใกล้กันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมาเบิ่ง มามามาลุ้นมาลุ้นพี่น้องมาลุ้น เฮ้หมานหมาน ป๊าดเห็นบ่เฒ่า ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง นี่ เอ้ยนั่นเห็นบ่ นั่นมาแล้วมาแล้ว <laughs> นี่เอาทุกอย่างที่กินได้นะจ๊ะมีปลาเอาปลามี
มีกบเอากบ มีปูเอาปู
<laughs> อ๋อ นี่ไม่หยังเขียดีนาอีนาก็เอา
ไผมีหน้าบ่พี่น้อง
มันมีเป็นหม่องเป็นหม่องเนาะกบเนาะ พี่น้อง
ก็อยู่
หม่องใดบ่มีก็หาจนเมื่อยเอแลหม่องใดมีก็พอเอาพอเอา
ก็อยู่เป็นซุ่มคือกันแหละพี่น้อง
เออมื้อนี้ก็ได้โตหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องแต้มหนึ่ง
แม่น
เออเขียดอีโม่ สองแต้มนี่ป้าอีกเออป้า
ปลา เขียดไม่ใหญ่หน้า
เขียดไม่อีน่า <laughs> เอาใจหน้า
ปลาเข็งพี่น้อง หาไปเรื่อยๆพี่น้อง
ไปทอด
พออันใดเอาอันนั้น
พูน อันน้องนั่นก็หาทั้งพุ่น พูนน้องนั่นคุ้มยึกยักยักยักอยู่
หาเก่ง
หาเก่งแท้ๆเลยนี่
ยายมันหาดีพี่น้อง
ปาดปลาคอ
ปลาพี่น้อง
น้อยเฮ้อ ดีดีเนาะ
รสดีคือปลาเข็ง คือปลานิ่นนายว่าบ่
กล้าก็ออกทำมาหากินเฮากล้ากล้าอยู่ จะพาเบิ่งบรรยากาศ ลมก็แห้งนะพี่น้องเอ้ยเย็นหนาวจะได้ก็รักษาสุขภาพเนี่ยเด้อแพทย์ครับสุผู้สุคนใส่เสื้อกันหนาวหนาๆเนี่ย หนาวหนาวแล้ว มันบืดขึ้นไปดิ <laughs> ไอ้ลูก นั่นเออ ไปลุยต่อ จริงเนาะ
จับกำเต็มกำมือเลย
เอามาคู่เขา
อืมยายลงนะ
สวัสดีจ้าเปลี่ยนมือกล่องเลยบัดนี้
ลงมือ ลงมือนะยาย
ลงมือเองนะ
หอบเลย น้องเคิง
นี่
เอา
มาแล้วมาแล้ว
ยังหนีนี่ตกใจเหมือนนึกว่าเด็กพ่อกบ
ว้ายพ่อเอาทุกอย่างตัวป้าก็เอาตัว
ตกใจเหมือนว่านี่ว่าฉัน
เนาะพี่น้องเนาะ ปลาขิง
นาน
ปลาหยังก็เอาตัว นี่นี่นี่
อุ้ย
นี่
นี่
อุ้ยอุ้ย
นี่นี่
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 ไป
นี่
อืม
นี่พี่น้อง
ถอย
ตัวใหญ่ๆงามๆเลย
อืม
ถอยถอยถอย
การเปิดหา ของตากับยาย
หนวดมัน
ไห้
หายหนวด
หนวดป้าหยัง
หนวดป้าหยัง
โอ้ยไห้
<laughs>
ตัวนี่ป้าขิง
นั่นดินั่นดิป้าเข็ง
หนวดมัน
นี่เห็นบ่พี่น้องปื๊ด
นั่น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  เออ
นี่
พูนนั่น
นั่น
นั่น
หมานมาแล้ว
อืม
ดิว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 เลยปลาจับปลาคอเสียหมานคัก
น่ะ
อืม
เออหมานหมาน
ตา
อืมเอา
จักหาป้าจากไหน
น่ะ น่ะ
เฮ้ยเอียน เอียนหน่อย
เอียนเอ้ยขีตะโลย เห็นขีตะโลยก็ว่าเอียน
ดิ ว
จะเปิดมาอย่างนี้
ตา ตายาย โอ้ย
จากไหนก็เปิดหายัง
ตาไล่หาจนตาไล่เนาะพี่น้องเนาะ
เปิดหา อืม เอ้ย
ตัวนี่
เก็บตะแลงแงงอยู่
นี่
อืม
นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้ปลาคอ
อืม
อู้ปลาคอกับปลาเข็งมันอยู่ไกลกันเนาะ
ใหญ่เน็กเลย
นั่น
เพื่อขอกับมาเก็มก็มักอยู่ไกลกันเลยเนาะ
พี่น้อง นั่นเฮ้ย
นี่หยัง ปอขอมาเก็มก็มักอยู่ไกลกันแหละเนาะ
พี่น้อง บ่
ไก่ป่า กบก็ได้เขียดก็ได้
เอาทุกอย่างที่กินได้
เอาทุกอย่างที่กินได้ หยัง
คือนอน
คือบอกเสียงดังแท้
ปากปาก
เบ้อพี่น้องตัวยังไงเลย
เออครบ ปึ๊บ
ซ้ำของได้อีก
อุ
อืม้
ยสู้สู้ มานมาน
เหยียบตีน
โอ้ยว่าเถอะปาด เดี๋ยวตีโคตรเลย โอ้ยมานมานเลยรัวไปเลยวันนี้
อืม
พี่น้อง
เขียดที่เขียดยังนะมันเขียด
เฮ้ย
อ๋อ
บ่มี
อืม ตาไหลล่ะ
อืม
เหยียบ
นี่ไปสำรวจ ว่าน้ำทั้งน้ำมันบกแล้วแต่น้ำยังยังไหลอยู่จักว่าจังไหนตรงตรงนั้น <laughs> ไป นานลุยละตาทอง นานสู้คนเหรอวะ <laughs> หนังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินโอ้ยพี่น้องโอ้ย มีหยังเนาะ เดี๋ยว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 
เดี๋ยวปลาดุก
กำลังยางมาหอดยกขึ้นล่ะ <laughs> อืม ปลาดุกยางงามเลย
ตัวงามๆเลยกำลังต้มแจ่วเออกำลังต้ม
แม่ <laughs> กำลังตรงสดน้ำ
ส้ม
แล้วแล้วพระคุมา
จับมือจับมือตัวนี้ปลาเข็ง
อืมพูดนี่บ่
นี่อุ้ยจับปลาสองมือเด้อพี่น้อง
อืม
นั่น
อืมได้ทั้งสอง <laughs> ธรรมดาจับปลาสองมือสิผ่าต้นหนึ่งเลย
สอง
<laughs> นี่อะไร
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาใส่ก่อน
เอาเอา
เอามึง เอาเด้อนี่
อืม
โอ้หมานหมาน หมานปลาดุกดีเลยเด้อจ่าเด้อ ว้าด
อืม
โอ้ยใหญ่ปลาจับอันนี้นี่ พี่น้องอุ้ยนั่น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 อุ้ย
นั่นเออนั่นนั่น นั่นพี่น้องเห็นบ่
จับยาก จับยากเนาะพี่น้องเนาะ
มันอยู่ในหนามมันก็ต้องจับยากเลยเนาะ
นั่น
นี่ได้แล้ว
มามาเร็วมามึงลูกมึง
น้ำน้ำ แม่นอยู่
หาย
หายจ่อย
ยังล่ะ
ปลาคอปลาคอ
สี่ หายเลย โอ้ยหายเลย
หายเลยโตยังไง ข่อยเห็นหลังมันเวๆอยู่
สี่หายเลย
อืม
น้องนั่นว่าหายเลย
น้องงั้นมาหาย
อืม
ก็ยังว่ามัน เปิดหาน่ะปลาคออีดีมันก็ว่าปลาคอน้องนั่นว่าปลาคอ
นั่น มามาเร็ว
อืม
นี่ตัวหนึ่งป๊าดนี
นี่ นี่จับปลาสองมือโตใหญ่
่พี่น้อง ดิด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 งัดงัดทั้งงัด
<laughs> ยายจะไม่กล้ามานี่ดี
หมานหมาน เออ นี่
วันนี้เป็นวันของยาย
เออวันนี้เป็นวันของยายหมานหมาน หมานป้าแล้วเนาะ
มักมักมักในปลาคอ
ถือเลยประคอไม่เท่า เออยายหมานจะประคอเลยวะมัน จะหาล่ะ
ตาทองไปหาทางฝุ่น
บ่ทันได้พ่อโตอยู่
<laughs> ยายได้หลายสี่ ได้หลายโตล่ะสี่ห้าหกโตล่ะ นั่น ยังน้องนั่นเอิญมาพอแล้ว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  เร็วเร็วเร็ว <laughs> คุณยายคุณยายแล้วแล้วแล้วยายยายยาย <laughs> อู้นังนั่นเห็นหัวยังเนาะ <laughs> ป้ายังพอ ไหน
เฮ้ยปลาเข็งหน่อยนะ เข็งหน่อยปลาคอหน่อยนี่นะ
<laughs> น้องนั่นเอิญมาจับปลาโคเข่งหน่อยก็ปลาคอหน่อย
มันก็ไปหมดเด้อ
<laughs> อุ้ยนั่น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 
หาย
นั่นในในมือวะ ในมือวะ
จังหวะนี่ดี
นั่น
หาย
นั่น นั่น
เดี๋ยวมันดุด ที่เรามันดุดไปหายเลยบัด
นั่น
อืม
อือดูค่ะ
นี่
อู้ตัวยังไง
ไปน้ำน้ำหายเลยบัดนี้
นั่น เอ้ยได้บ่
บ่เหลียวมันไป
ไปพุ่นนะ เรามีโตใดบ่ได้ล่ะพออู้แต่โตนั่นอีหลีมันไปเรื่อยๆแหม พอกบบ่ได้เลย <laughs> กลับมากบได้ปลา <laughs> วันได้กบข้อยก็ว่าได้กบเนาะ
เกือบสอดอีกแล้ว เกือบสอดอีกแล้ว
ยังมันห่วยว่ะ
อืม
บ่ได้เลยยังวะ นี่นะพอลองงมแค่นี้เนี่ย ขันเอาคักๆ แต่ปลาคือได้ดีแท้แล้วดอกได้ปลาหลายค่ะ อืม อุ้ย ได้จนได้เห็นบ่ตามล่า จนได้เลยกบนี่
ไปไหนเสีย
โอ้เกือบบูดตะทอง หัวบ่
หัวแต่เสีย
ของข่อยก็หัวนี่ น้ำเข้าแล้วนี่
คันแต่นั่งพ่อสามเถื่อเขาเลย
<laughs>
เสียที่หน้าบ่
อิหยัง อ๋อเขียดอีน่า นึกว่าจะโกหู โอ้ย นี่ โอ้ยนี่
พี่น้อง
หมาอีกแล้วพี่น้องนี่นี่นี่ เฮ้ย ไป ไปละเพิ่น เอายกให้เพิ่นเบิ่งแหน่ อ๋อยกได้ตะกะตะกะสร้างน้ำ
ตักสร้างกระได
นี่ นี่เห็นบ่
เฮ้ยถ้าผู้ใด
นี่ นี่หยัง
นั่น
<laughs> ฝุ่น ยายก็หมานป้าฝุ่นเพิ่นน่ะ อืม ตาทอง โอ้พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง
ไม่ได้ได้ได้
นั่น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 น่ะ นั่น
สี่ตัวล่ะมาหาตัว
ไห้
ดุดอยู่นั่นแหละพ่อ
เห็นบ่
แม่นบ่
นี่ปลาคอเห็นบ่
ไห้
หายจอย
เห็นบ่ อยากให้พี่น้องเห็นชัดๆเนาะ อยู่นั่นแหละ นั่นแหละ
รุดลมนี่หายเลยนะ
คุ้ม
คุ้มเลย
คุ้มตัวอันนี้คุ้มหาอยู่ รุดเลิกอีหลี
ดุดเลิกอีหลีตาทองว่าสิให้เห็นงามๆเด้พี่น้องเบิ่งติล่ะ
นี่
เออ
เดี๋ยวจะขันคือกันเลย
นี่ ได้แล้วนั่นนั่นนั่น
หายจ่อ
หายจ่อย
แค่ปวดจะยังเงียมาพ่อ
บอกก็อยากหากบเนาะ
เจ้าหาปลาถือแล้ว ตาทองหมานกบ
เออมื้อนี้ยายบ่หมานพ่อเจ้าเลยกบ
อู้ดัดดัด
นั่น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 
ป้ากบ
อุ้ย
นั่น
มืนคือป่า
เปิด
ปลาดุกสี
ปลาดุกดี เว้ยเราอยู่เนี่ย
ปลาดุกตีอยู่นะ
โอ้ยายหมานจะป่าเลย ได้บ่เต็มกำเลย
น่ะได้กับงานป่าคือกัน
อุ้ยเขียดกบน้อยแม่จับเลย
เขียด นั่นอูกบหน่อย
กบบอกว่ากบน้อย โอ้ย
<laughs> มันมาปาดเดี๋ยวนี้มันคือเจ้าของคักหน่อยๆ <laughs> ติเตี้ย ยายว่าติเขียดมันอยู่ไง โอ้น้อง
จำเขียดอีหมูที่ข่อยโตแหลกกันแหน่แม่อืม
นี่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 
นี่นี่อุ้ยนี่พี่น้อง
ปาดยายพอแล้ว
เปิดนี่
ดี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 
เออผมเต้นหุ่นหุ่น
ดี ดี ดีดียายบ่ได้ลีลาเด้อยายเด้อเอาภาพนิ่งเอาภาพนิ่งลูก
ความนิ่งความนิ่งแน่เนาะพุ่นนะยายจับ
เอาจับ
ปุ๊บนี
เออ่เอาลูกเอ้ย
เว้ ย โอ้มันอยู่ไกลกันแหมพอ
ปื๊ดงามงาม
ป้าดตัวนี้แหม นี่ซ้ำได้แล้วเหี่ยว
เหี้ยแตกต่างเลย สู้ สู้เยี่ยมหมานหมานนี่
ไอ้เสียกูมานี่ยกขึ้นเออยกขึ้น ยกขึ้นเออยกใส่ให้เพิ่นนี่เอออุ้ย
นี่หลายเตะมาด้วยจ้าเด้อ
นี่ หลายแต้มแล้ว
นี
หมานทั้งกบหมานทั้งปลาเป้ย
่ เออหมานหมานรัวๆไปเลยมื้อนี้
งาม ไม่ยังไงวิ่ง วิ่งไปหาตาทองหาคนละหมองนะพี่น้องนะ
แล่นเลยเหรอ
ไหน อะไร อืม เอานะจับจับเป็นวะ นี่นี่ นี่อ้าว หอบเลย แลน แลนมาตั้งแต่ผุ่นมาหาตาทอง หาอยู่ทางผุ่นกับยาย ตาทองมาหาทางผีเลยแลนมา โอ้ยเมื่อยเลยหอบนี่อ้าว
คุณป้า
เออพี่น้อง
ใหญ่ใหญ่เลยหน่อยช่วย
โอ้ย
นี่พี่น้อง
ป่า
เออเออ
ป่า
หมดครบ
ป่าโอ้
นี่ป้าได้หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ย นี่กบอันนี้
นี่กบเบิ้ง
กบก็ได้เครื่องโลอยู่
นี่
นี่
พี่น้อง
ปัดนี่
เบิ่งขวดน้ำ
เอาบัดนี้ยายกะ
ได้เอามากินกินเหมือนคนเดียว
ได้พ่อได้มกได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้าเนาะ ยายก็สิจบคลิป มาหาป้าคอนกับกบ
หากบพี่น้อง
อืมหากบหากบไปเพียงแค่นี้เด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยจ้า ยายรักพี่น้องด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีคร
ครัับ
บ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจะคอยติดตามคลิปยาย
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมกาด้วยจ้า
ด้วยจ้า
บ๊ายบาย